ขอดูหน้ามิกสักนิดได้ไหมคะ
เดี๋ยว ลุกไปเองอย่า ไม่
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
แกปิดอย่าพึ่ง
เออเออ <coughs> ปล่อยกี่โมงคะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ น่าจะประมาณช่วงตอนเย็น ถ้าไม่มีผิดพลาด อืม อะไร ไม่เป็นไร
เอโล
เอโล
แอนดา
เฮ้ย โห อะไรอะ บายบาย มิก อุ๊ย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  พี่ต้องสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่ต้องสวัสดีครับ
พี่บูตรงนี้ ทำไมเราไม่เปิดแอร์วะ ไม่ร้อนจัง
ใช่
Yeah, make so cute. บ๊ายบายน่าเกลียดอยู่ด้วยกัน ดึกดื่นอ้าว <laughs> พี่โจสวัสดีครับ คิดถึงพี่ๆนะคะ คิดถึงพี่ๆนะคะ <laughs> ร้องเพราะเขินใช่ปะ ถ้าร้อนต้องทำไงต้องทำไง เปิดแอร์ครับ GOT7 forever <coughs>
ปิดยัง
ปิดแล้ว <laughs> มันกินไม่หยุดเลย อีนี่นี่ จะเรียกนิทานพันดาวนะ ใช่พี่โจ พี่ออฟบอกแล้วครับ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม react ก็
อย่าแรงนะพี่โจ
อย่าแรงนะครับ
อย่าแรงนะพี่โจ
<laughs> อย่าแรงนะฮะ ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย บ๊ายบาย